สหรัฐฝรั่งเศสทดสอบนิวเคลียร์ไม่ใช้หัวรบ มอสโกเตือนยุโรปจะหายนะ วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์ วังชากร Flash bigwar ตอนนี้ยุโรปร้อนฉ่าอีกแล้วนะคะ ท่ามกลางสถานการณ์ตึงเครียดระหว่างนาโต้กับรัสเซีย ปารีสเดินหน้าพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ยุค สี่ ภายในปี สองพันสามสิบสี่ และยิงทดสอบขีปนาวุธนิวเคลียร์โดยไม่ใช้หัวรบนิวเคลียร์ สหรัฐก็ทดสอบอาวุธนิวเคลียร์เหมือนกัน แล้วก็ประกาศว่าไม่ได้ใช้หัวรบนิวเคลียร์เหมือนกัน ในช่วงเวลาเดียวกันนี่แหละ เป็นเทอร์โมนิวเคลียร์ที่ไม่ใช้หัวรบนิวเคลียร์ ก็คือกระตุ้นการใช้อาวุธนิวเคลียร์แบบเปิดเผยโจ่งแจ้งนั่นแหละ สื่อ Newsweek นะคะ รายงานเรื่องนี้ทั้งเรื่องของเอ่อฝรั่งเศส ทั้งเรื่องของสหรัฐที่พากันทดสอบนิวเคลียร์รัวๆนี่ คือของฝั่งรัสเซียก็รายงาน ของฝั่งอังกฤษก็รายงาน เขาบอกว่ากองทัพเรือฝรั่งเศสทำการยิงทดสอบขีปนาวุธนิวเคลียร์ เอ เอส เอ็ม พี เอ อาร์ รุ่นปรับปรุง อันนี้มีมาอยู่นานแล้วนะคะ ประจำการนานแล้ว แต่นี่เป็นรุ่นใหม่ รุ่นปรับปรุง ติดตั้งบนเครื่องบินรบราฟาเอล เห็นไหมราฟาเอลนี่สามารถติดขีปนาวุธนิวเคลียร์ได้ เขาประจำการบนเรือบรรทุกเครื่องบิน เอฟ เอส Charles de Gaulle ทดลองแบบไม่มีหัวรบนิวเคลียร์ แต่มีวัตถุประสงค์เพื่อประเมินระบบปฏิบัติการจริงของคลังแสงนิวเคลียร์เชิงยุทธศาสตร์ การทดสอบนี้ตอกย้ำบทบาทของฝรั่งเศสในฐานะหนึ่งในสามชาตินาโต้ที่มีอาวุธนิวเคลียร์ร่วมกับสหรัฐและอังกฤษ รวมทั้งสะท้อนความพยายามของปารีสในการขยายบทบาทร่มนิวเคลียร์เพื่อค้ำประกันความมั่นคงของยุโรป คนที่เป็นต้นคิดก็คือมาครงนะคะ เอ่อ เสนอตั้งแต่ต้นปีแล้วล่ะว่าลงขันหรือลงอาวุธ หมายความว่าลงเงินมาสร้างใหม่หรือเอาไอ้ที่มีอยู่แล้วมารวมกันเดินหน้าปะชะดะรัสเซีย นี่คือต้นคิดอะก็คือมาครงวันนี้งัดของตัวเองออกมาทดสอบแล้ว ฝรั่งเศสมีหัวรบนิวเคลียร์พร้อมใช้งาน สองร้อยเก้าสิบ ลูก ผ่านเรือดำน้ำและฝูงบินทางยุทธศาสตร์ เรียกว่าปารีสนี่เป็นกำลังสำคัญของฝั่งนาโต้นะคะ เอ่อ โดยเฉพาะขีปนาวุธนิวเคลียร์ เอ เอส เอ็ม พี เอ อาร์ อันนี้อัปเกรด เริ่มใช้งานมาแล้ว เอ เอส เอ็ม พี คือพอเติม เอ อาร์ เนี่ยคือรุ่นอัปเกรดนะ เอ เอส เอ็ม พี รุ่นเก่านี่ประจำการตั้งแต่ทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้า ร้อยแปดสิบ พิสัยยิงราว หกร้อย กิโลเมตร รองรับหัวรบนิวเคลียร์เทอร์โมนิวเคลียร์ สามร้อย กิโลตัน เทียบกับระเบิดของสหรัฐที่ไปยิงที่ฮิโรชิมานางาซากิกว่า สิบห้า ลูก เรียกว่าขนาดฮิโรชิมานางาซากิยังแหลกราน ผลกระทบมหาศาล ถ้าใช้เทอร์โมนิวเคลียร์ตัวนี้ของฝรั่งเศส สิบห้า ลูก สิบห้า แห่ง คือมันจะ สิบห้า เท่าของที่นางาซากิ เอ่อ แล้วก็ที่โอกินาวะ มันจะร้ายแรงขนาดไหน กระทรวงกลาโหมฝรั่งเศสนะคะ เป็นผู้มาให้สัมภาษณ์ ยืนยันว่าการทดสอบครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของแผนปรับปรุงขีดความสามารถภายใต้ Military Programming Law เขาบอกว่าออกมาเป็นกฎหมายด้วย ปี สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันสามสิบ เป็นการทดสอบสายโซ่ระบบขีปนาวุธนิวเคลียร์ ตั้งแต่การติดตั้งใต้ลำตัวเครื่องบินถึงการยิงจริง ทดสอบความสมบูรณ์ทางเทคนิค กองทัพ เอฟ เอ เอ็น ยู และกองกำลังทางอากาศทางยุทธศาสตร์ เอฟ เอ เอส ของฝรั่งเศสนะคะ ร่วมทดสอบโดยจำลองการโจมตีนิวเคลียร์เป็นครั้งแรก ก็คือทำเหมือนจริงนะว่านี่คือการโจมตีนิวเคลียร์ ระบบของนิวเคลียร์เอามาใช้จริง แต่ไม่ติดหัวรบนิวเคลียร์ ถ้าติดหัวรบนิวเคลียร์เนี่ย อำนาจทำลายล้าง สิบห้า ลูกของระเบิด แฟตบอมของอเมริกาที่นางาซากิก็ก็เละไปแล้วค่ะ ทั้งยุโรปนั่นแหละ ด้านสหรัฐก็เพิ่งทดสอบอาวุธนิวเคลียร์อีกตัวหนึ่ง หลังประกาศความสำเร็จในการทดสอบขีปนาวุธนิวเคลียร์มินิทแมนสาม ก่อนหน้านี้ตอนต้นปีน่ะ เออล้มลุกคลุกคลานชนะคะ ต้นเดือนนี้เองที่สหรัฐประกาศฟื้น ทดสอบอาวุธนิวเคลียร์ ทดลองอาวุธนิวเคลียร์ ทดลองระเบิดนิวเคลียร์นะคะ ซึ่งทุกคนน่ะขนหัวลุกกันหมด นะ อ้างว่าจีนรัสเซียเขาก็แอบทำลับๆ แต่จีนรัสเซียก็ออกมาปฏิเสธและบอกว่าที่ทดสอบนั้นเป็นขีปนาวุธที่ใช้หัวรบปกติ แม้ว่าจะเป็นขีปนาวุธที่สามารถติดหัวรบนิวเคลียร์ได้ก็ตาม นั่นก็คือยังไม่ได้เอาระเบิดนิวเคลียร์มาทดสอบนะคะ ก็เลยคากันอยู่ตรงนี้แหละ เอ่อ จริงๆแล้วตอนนี้สหรัฐฝรั่งเศสก็ทำเหมือนรัสเซียนั่นแหละ รัสเซียก็เสนอว่านี่คือการป้องปราม โชว์ให้เห็นว่ามีดีนะ จะได้ไม่มารุกราน แต่ฝั่งนี้ก็บอกว่าเขาก็โชว์เพื่อป้องปราม ที่จริงส่งสัญญาณบอกว่าฉันพร้อมจะลุยเธอแล้วนะ อะไรประมาณนี้มากกว่ากระมัง ด้านสหรัฐนี่ประกาศโดยห้องปฏิบัติการแห่งชาติซานเดียนะคะ สังกัดกระทรวงพลังงานสหรัฐ ใช้สนามทดสอบโทโนพาที่เนวาดา ได้รับการสนับสนุนจากฐานทัพอากาศฮิลในยูทาห์ด้วย ใช้เครื่องบินขับไล่ เอฟ สามสิบห้า เอ รุ่น ห้า หมายถึง Generation ห้า นั่นแหละ บรรทุกและปล่อยระเบิดภายใต้เงื่อนไขการปฏิบัติการ นั่นก็คือคนที่จะหอบขีปนาวุธเอ่อเทอร์โมนิวเคลียร์ของสหรัฐคือ เอฟ สามสิบห้า เอ นี่แหละ ถึงได้หวงมาก ตอนนี้ซาอุดีขอซื้อก็ยังไม่รับปากเลยว่าจะให้หรือไม่ กลัวไปถึงคู่แข่งคู่ปฏิปักษ์ เพราะว่าซาอุดีอาระเบียก็มีสัมพันธ์ที่ดีกับฝั่งโลกหลายขั้วด้วย ในการทดสอบของสหรัฐครั้งนี้ใช้เครื่องบิน เอฟ สามสิบห้า ยิงระเบิดเทอร์โมนิวเคลียร์แบบยุทธวิธีมีชื่อด้วยนะคะ บี หกสิบเอ็ด หนึ่งสอง เขายิงไปที่บริเวณที่กำหนดเป็นที่ทดสอบที่รัฐเนวาดา แน่นอนก็คงต้องแจ้งให้ประชาชนห้าม ห้ามประชาชนเข้าใกล้อยู่แล้วนะคะ ขั้นตอนทดสอบเหล่านี้ทำให้สหรัฐมั่นใจว่าอาวุธนี้จะเป็นไปตามข้อกำหนดด้านสิ่งแวดล้อม และการปฏิบัติการภายใต้สภาพการใช้งานจริง คือกลัวว่าถ้าเอ่อทำออกมานะผิดกฎ ซึ่งมีการรับรองทางกฎหมายเรื่องการระมัดระวังในการทดสอบนิวเคลียร์เนี่ยก็จะมีปัญหา เขาบอกว่าเขาไม่ได้ติดหัวรบนิวเคลียร์ และปฏิบัติการภายใต้เอ่อกฎหมายด้วย ความสำเร็จสหรัฐคุยว่ามันเพราะประสานงานกันอย่างดี เอ่อแซนเดีย เอ็น เอ็น เอส เอ กองทัพอากาศสหรัฐและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง อันนี้ภายใต้การสนับสนุนของกระทรวงพลังงาน ดี โอ อี ทำงานใกล้ชิดกันเลย เป็นหน่วยงานที่รับผิดชอบในการดูแล รักษาคลังอาวุธนิวเคลียร์ของสหรัฐอเมริกา เอ็น เอ็น เอส เอ นะคะ ก็ตอนนี้ก็จับมือกันร่วมทดสอบอาวุธนิวเคลียร์ของสหรัฐเราก็เพิ่งเห็นนะมีสองแล้วนะ มินิทแมน และอันนี้คือ บี หกสิบเอ็ด หนึ่งสอง ทรัมป์ประกาศว่าสหรัฐกลับมาทดสอบนิวเคลียร์ได้ในระดับที่เท่าเทียมกับประเทศอื่นๆ เขาบอกว่ารัสเซียกับจีนนั่นแหละก็แอบทำลับๆ หมายถึงซ้อมหรือว่าทดสอบระเบิดนิวเคลียร์นะคะ มันคนละอย่างนะกับขีปนาวุธที่สามารถติดหัวรบนิวเคลียร์กับทดสอบระเบิดนิวเคลียร์เนี่ยคนละระดับกัน แต่รัสเซียจีนบอกไม่เคยทำ เขาทำแต่ระดับขีปนาวุธที่ติดตั้งนิวเคลียร์ได้ ความพยายามของวอชิงตันเพื่อจะสร้างความมั่นใจให้กับพันธมิตรทั้งหลาย ทั้งที่นาโต้ทั้ง อี ยู ที่จริงมันก็เกือบจะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเลยค่ะ มีบางประเทศเท่านั้นเป็นสมาชิก อี ยู แต่ไม่เป็นสมาชิกนาโต้ ส่งสัญญาณว่าพร้อมรบกับรัสเซียและจีนแน่ เพราะว่าเขาไม่ได้พูดแต่รัสเซียนะ แต่ที่ยุโรปอะรัสเซียแน่ๆ รัสเซียมองการทดสอบและการใช้งาน เอ เอส เอ็ม พี เอ อาร์ ของฝรั่งเศส และก็การทดสอบขีปนาวุธนิวเคลียร์แรงโน้มถ่วง บี หกสิบเอ็ด สิบสอง ของสหรัฐนี้ นี่คือสัญญาณทางยุทธศาสตร์ที่ส่งซิกถึงรัสเซียโดยตรง ไม่ใช่แค่การ เอ่อทดสอบเทคโนโลยีธรรมดา นี่คือการยั่วยุท้าทายรัสเซีย กระตุ้นให้รัสเซียจะต้องเน้นการฝึกซ้อมนิวเคลียร์ ตอกย้ำบทบาทของกองกำลังนิวเคลียร์ไตรแอดของรัสเซีย รับรับใคร เอาไว้รับภัยคุกคามจากยุโรป อันนี้ก็เป็นทีของรัสเซียที่จะบอกว่านี่คือภัยคุกคามจากยุโรป โฆษกเครมลินเดมิทรีเพสคอฟเตือนแรงค่ะ ว่ายุโรปแสดงท่าทีต่อต้านรัสเซียเปิดเผยหนักขึ้นเรื่อยๆ การทดสอบขีปนาวุธนิวเคลียร์ทั้งสองของสหรัฐและยุโรป รัสเซียขอสงวนสิทธิ์ในการตอบสนองตามความเหมาะสม แล้วก็เตือนยุโรปเองว่าจะต้องเผชิญหายนะจากความร้ายแรงของสงครามนิวเคลียร์อย่างไม่อาจหลีกเลี่ยง นาโต้โดยสหรัฐและแกนนำยุโรปอย่างฝรั่งเศสเยอรมันอังกฤษ ได้สร้างความตึงเครียดเปราะบาง เกี่ยวกับสงครามนิวเคลียร์กับรัสเซียมากขึ้นทุกทีนะคะ บ่งชี้ว่า สงครามครั้งใหม่ นาโต้จะไม่ได้ต้องการแค่ป้องปรามรัสเซียนะ แต่เตรียมการเผชิญหน้ากับรัสเซียโดยตรงแน่นอน ช่วงที่ยังไม่พร้อม ก็ดันหลังเคียฟรบต่อไป ต่อให้ยูเครนเหลือแต่ซาก นาโต้ยุโรปก็ไม่สนใจใยดีค่ะ
หวยจะออก แอปเป๋าตังมีอยู่แล้ว ช้าอยู่ทำไม ตำแหน่งเศรษฐีใหม่ รออยู่ คุณรู้ไหม แค่สลากหนึ่งใบ สามารถเปลี่ยนชีวิตได้ ซื้อสลากผ่านเรา ได้สลากแท้ สลากจริงจากกองสลาก ปลอดภัย ถูกกฎหมาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ราคา แปดสิบ บาท ไม่มีค่าธรรมเนียม ไม่ได้แค่ลุ้นโชค แต่รายได้ สองเปอร์เซ็นต์ยังช่วยเหลือการดำเนินงานของสมาคม ซื้อสลากได้ง่ายๆ แค่ปลายนิ้ว สแกน คิว อาร์ Code หรือ ไลน์ ไอ ดี at sign A G L O T T O แปดศูนย์ เพิ่มเพื่อนได้เลย
รางวัลที่หนึ่งเลขที่ออก